สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะประเด็นนะครับรายการที่จะนำเสนอประเด็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครรวมถึงประเด็นที่ชาวกรุงเทพมหานครจะต้องรับรู้แบบเจาะลึกรอบด้านและทุกประเด็นนะครับวันนี้อยู่กับผมรพัฒน์สิทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญที่จะมาตอบคำถามกับเราในทุกประเด็นเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องของกรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีผลิตภัณฑ์เป็นของดีมากมายนะครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้บางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่ได้รับการประชาสัมพันธ์นะครับทำให้ยังไม่ได้แพร่หลายออกไปมากนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงโครงการที่จะประชาสัมพันธ์ของดีเหล่านี้ในเขตกรุงธนใต้นะครับซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นงานมหกรรมของดีกลุ่มกรุงธนใต้ครั้งที่สิบจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่สิบแล้วจะมีของดีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสองท่านมานั่งพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับท่านแรกผู้อำนวยการเขตบางแคนะครับคุณจตุรงค์ผ่องลำเจียกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับคุณมัลลิกาเจริญการนะครับเป็นประธานผู้ประกอบการโอท็อปเขตบางแคนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับวันนี้ที่ให้เกียรติกับทางรายการเจาะประเด็นนะครับก่อนอื่นถามท่านผู้อำนวยการก่อนประวัติความเป็นมาของโครงการมหกรรมของดีกรุงธนใต้ครั้งที่สิบมันเกิดขึ้นมาอย่างไรบ้างครับ
คือ การจัดงานมหกรรมของดีกลุ่มกรุงธนใต้นะครับก็ถ้าจะเรียกชื่อกันก็คือ โอท็อป นะ
ครับ
คือเราเริ่มจัดมาปีนี้เป็นปีที่สิบนะครับก็เริ่มจัดมาโดยได้รับความร่วมมือจากทาง สภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะครับคืออาจารย์ชาญณรงค์ลักษณียนาวินท่านเป็นประธานสภากรุงเทพมหานครของเราเนี่ย
ครับ
ช่วยสนับสนุนในเรื่อง วัฒนธรรมประเพณีหรือการแสดงอะไรต่างๆท่านให้ข้อคิดข้อเสนอแนะอะไรแล้วก็ จุดที่สองคือเรื่องของห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางแคนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางห้างเนี่ยที่เปิดโอกาส ให้เป็นไปตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ครับ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับคือเป็นมหานคร ให้โอกาส ของคนทุกคนนะครับที่ผมพูดในนามนี้คือก็ ทำตามนโยบายแล้วก็คือเปิดโอกาสคือทางห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางแคเนี่ยเปิดโอกาสใช้เวลาปีหนึ่งเนี่ยเราจะจัดทุกปีเป็นปีที่สิบนะครับก็ คือจะใช้เวลาอย่างปีนี้ครั้งที่สิบเนี่ยเราจะใช้เวลาตั้ง ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ
ครับ
ใช้เวลาสิบวันโดยเปิด บริเวณชั้น จี ชั้นล่างเนี่ยฮะของห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางแคเนี่ยเปิดให้ขายของฟรี นะครับซึ่ง โอกาสอย่างเงี้ยผมคิดว่า เราได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนนะครับการจัดงานนะครับก็ วัตถุประสงค์นะครับเพื่อ เป็นการ แหล่ง นะครับเป็นที่มีสถานที่ขายสินค้าให้กับประชาชนแล้วก็บริเวณก็เป็นที่ ยอมรับ
ครับ
นะครับของประชาชนนะครับแล้วก็เป็น เป็นจุดนะครับที่เป็นการแสดงออกของนักเรียนนะครับแล้วก็ดึง นักเรียนนะครับใน กลุ่มเขตกรุงธนใต้ทั้งหมดนะครับก็เจ็ดสำนักงานเขตประกอบด้วยเขตบางแคบางขุนเทียนหนองแขม
ครับ ครับ
ทุ่งคุราชบุรณะบางบอนเนี่ย นะครับคือเราก็เอาจะมีการแสดงของนักเรียนเนี่ยมาเปิดเวทีมีเวทีการแสดงด้วยเพราะนั้นเนี่ยแล้วก็เราก็เปิด เรื่องของการฝึกอาชีพที่นั่นด้วยบริเวณงานนะครับเราก็จะมีการฝึกอาชีพทุกวันนะครับเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุนะครับในพื้นที่นะครับมาแสดงออกเช่นเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืม
ในลักษณะที่มีเวทีมีช่วงเวลาให้เขาแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ ผู้สูงอายุนะครับบ้านบางแคสองซึ่งกรุงเทพมหานครดูแลอยู่เนี่ยเราก็ ให้ให้บูธ เข้ามาตั้งขายผลิตภัณฑ์ สินค้าเช่นประเภท กระเป๋า ลูกปัดการร้อยกระดาษหรือเครื่องประดิษฐ์อะไรที่ผู้สูงอายุเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้เป็นที่จำหน่ายสินค้านะครับในปีนี้นะครับก็
ครับ
ประกอบไปด้วย เจ็ดสิบแปด บูธนะครับเราก็มี สินค้านะครับก็ หลายประเภทนะครับเช่น
ครับ
ของใช้ เรื่องเสื้อผ้านะครับของ ประเภทของเครื่องประดิษฐ์ ของตกแต่งอะไรต่างๆแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ สมุนไพรที่ใช้ ไม่ใช่อาหารและยาอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยคือเป็นจุดที่ที่คิดว่าที่จะเป็นแหล่งที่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 จะทำให้
ครับ
ผู้ค้าเนี่ยมีโอกาสครับผม
ครับ ก็เรียกว่าจัดกันอย่างยิ่งใหญ่จัดมาเป็นครั้งที่ สิบ แล้วนะครับ
ครับ
ไปถามคุณมัลลิกากันบ้างนะครับ เป็นประธานผู้ประกอบการ โอท็อป ปีนี้มีอะไรที่เป็นสินค้าที่เป็นจุดเด่นเข้ามาในงานบ้างครับ
อ๋อค่ะเอ่อในในงานนี้เราจะมีสินค้าหลายประเภทมากนะคะเพราะว่าของเรามีทั้งหมดเจ็ดเขต
ครับ
ซึ่งแต่ละเขตก็จะมีจุดเด่นๆของของสินค้าแต่ละตัวนะคะอย่างเช่นอาของบางแคก็จะมีเป็นเบญจรงค์ค่ะ
ครับ
แล้วก็ของทุ่งครุก็จะมีองค์รูปเคารพนะคะที่ที่สวยงามตกแต่งนะคะแล้วก็เขตราชบุรณะก็จะมี นาคราชองค์นาคราชนะคะที่เขาทำหลายๆขนาดนะคะ
ครับ อืม
จะจะมีหลายอย่างมากเลยค่ะ
ครับ ก็เรียกว่าอันนี้เป็นบางส่วนที่มาให้ในรายการของเราได้ชมด้วย
ใช่ค่ะเป็นบางส่วนค่ะ
แนะนำด้วยครับอันนี้เป็นพระพุทธรูป
อันนี้เป็นเป็นองค์รูปเคารพของเขตทุ่งคุนะคะ
ครับอืม
ค่ะที่ที่ตกแต่งสวยงามมากค่ะ
ครับ
ตัวนี้นะคะ
อันนี้ทางเขตชาวบ้านเป็นกลุ่มเขาทำ
อ่ะ ค่ะเป็นกลุ่มค่ะเป็นกลุ่มอาชีพทำค่ะ
ครับ อืม ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ไป จำหน่าย
ไปจำหน่ายด้วยนะคะค่ะในงานมีหลายขนาดค่ะ
ในงานด้วย ครับ
ก็จะมีทั้งเล็กๆแล้วก็ขนาดใหญ่
อืมถ้าเป็นขนาดองค์ขนาดนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ สี่หมื่น ค่ะ
สี่หมื่น
ค่ะค่ะ
ค่อนข้างสวยและขั้นด้านหน้าเนี่ยครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นองค์แดงอันนี้ของทางเขตบางบอนนะคะอันนี้เขาก็ผลิตเองเป็นเซรามิกอะค่ะมีหลายรูปแบบค่ะแล้วแต่ถ้าเกิดว่าออเดอร์เราสามารถสั่งเป็นรูปแบบต่างๆได้ค่ะ
ครับ ครับรวมถึงเครื่องเบญจรงค์
ค่ะ ด้านนั้นก็เป็นเบญจรงค์อันนี้เขาเรียกเบญจรงค์ลายน้ำทองค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นของเขตบางแค
อืม ครับ
ค่ะอันนี้ก็ ทำกันมานานแล้ว
อืม
หลายปี
เรียกว่าถ้าเกิดมาช็อปในงาน โอท็อป ของทางกลุ่มเขตกรุงธนใต้
ค่ะ
ราคาน่าจะถูกกว่า
ค่ะราคามาจากผู้ผลิตเองค่ะรับรองถูกค่ะ
ครับสิ่งอื่นที่ยังมีที่น่าสนใจยังมีอะไรบ้างไหมครับที่เป็นเด่น
แล้วได้ของดี พวกสมุนไพรก็ก็จะมีหลายตัวนะคะที่น่าสนใจแต่ว่าลูกค้าต้องไป
ๆครับ
คุยดูเกี่ยวกับสรรพคุณเกี่ยวกับทางร้านเองนะคะเพราะว่ามันจะมีแยกมาหลายประเภทมากทั้งเครื่องสำอางแล้วก็บำรุงผิวพวกสบู่อะไรพวกนี้ค่ะเยอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะก็จะเป็นทั้งผ้าไทยแล้วก็ เป็นของทาง ทางเหนือนะคะมาก็ก็มีหลายแบบรองเท้ากระเป๋ามีมีทุกอย่างเลยนะคะ
อืม ครับในเรื่องอาหารการกินมีบ้างไหมครับ
อาหารจะไม่มีอะค่ะ
ยังไม่มีใช่ไหม
ที่นี่ค่ะที่นี่เขาจะงดเรื่องอาหารค่ะจะเป็นงานหัตถกรรมล้วนๆ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับผมนี่ก็คือสิ่งที่ทางเจ็ดสำนักงานเขตทำขึ้นมาเรียกได้ว่ามีหลากหลายแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวที่เอามาตั้งโชว์ให้พวกเราได้ดูกันในวันนี้เก้าครั้งที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับพอผลตอบรับ
คือเก้าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยยัง ยังยก ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับเราจัดงานนะครับก็มียอดการจำหน่ายสินค้าเนี่ยก็ประมาณ ห้าล้านกว่า
โอ้
คือลักษณะเนี่ยเราเราสามารถที่คือเราจัดงานเนี่ยเราเป็นต้นแบบนะครับแล้วก็เออความประสงค์ของเราคือเราก็พยายามที่จะหาสิน หาสถานที่นะครับให้ให้ผู้ค้าเนี่ยมันมีแหล่ง ค้าขายนะครับเราก็กระจายเป้าถามว่าเป้าเป้าหมายคือเราอยากหาสถานที่ซึ่งซึ่งในกลุ่มเขตเราเนี่ยอย่างเช่นที่
ครับ
เขตบางขุนเทียนนะครับเราก็ได้ประสานไปก็ไปขายที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระรามสองนะครับภาษีเจริญก็ห้างซีคอนบางแค
ครับ อืม ครับ
นะครับบางบอนก็ห้างโลตัสเนี่ยคือที่เราอาศัยห้างเนี่ยก็เราเพื่อคือมันเป็นที่รวมของคนไปเพราะนั้นเพื่อเป็นการยกระดับค่าครองชีพหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพราะนั้นเป็นจุดที่ ที่ดีนะครับแล้วก็ที่ผ่านมานะครับมันก็เป็นการขยายเปิดโอกาสคือลักษณะการสินค้าเนี่ยบางตัวนะฮะอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยคือเขาจะทำมาอาจจะทำไม่มากไม่มากแต่ลักษณะที่ว่า
ครับ
คือเป็นการสั่ง
อื
สั่งได้ด้วยคือไปเนี่ยคือของมาเนี่ยผมคิดว่า
ม
เป็นที่ต้องการแล้วผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ผมว่าอาจจะไม่ไม่มันเป็นรูปแบบเฉพาะหรือทำครั้งเดียวหรือ
อืม
ไปข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนแล้วแต่ที่
ครับ
จะมาสั่งนะครับว่าเราต้องการอะไรอะไรต่างๆเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นการที่จัดงานที่ว่าผมว่า
อืม ครับ
เป็นสินค้าที่ที่มีคุณค่านะครับแล้วก็ผมว่าที่อื่นอาจจะไม่มีอะไรเงี้ยครับผม
ครับเรียกว่าทางเขตกลุ่มเอ่อกรุงธนใต้
ครับ
หัตถกรรมนี่ขึ้นชื่อเลย
ครับผมครับ
นะครับ จำนวนคนที่ผ่านมาเก้าครั้งปริมาณเยอะขนาดนี้ในแต่ละปีเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงยังไงบ้างเนี่ย
เอ่อถ้าถ้าถามความคิดเห็นคือลักษณะที่ว่าอย่างที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์เนี่ยเอ่อถ้าเราประชาสัมพันธ์หรืออะไรเนี่ยคือผมคิดว่าสินค้าไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอขายนะฮะอย่างที่ยกตัวอย่างเนี่ยหรืออย่างที่โอ่งหรือเบญจรงค์เนี่ยคือผมคิดว่าหรือเป็นขันทองเหลืองเราก็มีนะที่เป็นตีอะไรเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยมันก็ คือเขาเขามียอดของการจอง
ครับ
เยอะนะฮะผมคิดว่าผมคิดว่าเป็นการอะไรที่ที่ควรส่งเสริมแล้วก็
อืม
ก็ ก็คนประชาชนถ้ารู้ก็จะมานะติดตลาดก็จำนวนคนก็เยอะนะ
ครับ อืม
ก็แน่นนะฮะผมคิดว่ามี แน่นนะฮะก็เราจะเปิดงานก็วันที่ ห้ามิถุนายนนะครับช่วง
ห้ามิถุนา
นะครับครับเราก็เชิญท่านปลัดกรุงเทพมหานครไปเปิดงานนะครับผม
ครับ ครับ อืมไปถามคุณมาริกากันต่อนะครับในเรื่องของการประสานงานอย่างที่ท่านผู้อำนวยการบอกไปบางทีของอาจจะไม่พอเรามีการพูดคุยยังไงกันในกลุ่มบ้างครับ
โอ้อันอันนี้เราทำมาเก้าปีแล้วนะคะเราก็พอจะทราบดีว่าทุกคนต้องเตรียมให้พร้อมเพราะเราก็จะมีกฎระเบียบต้องบอกว่าถ้าคนที่จะเข้ามาจะต้องมีของอ่าพร้อมที่จะขายในทุกวันนะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะก็ทุกคนก็เตรียมนะคะจะจะไม่มีปัญหาค่ะ
ครับจะต้องมีการสต็อกยังไงบ้างนะครับให้เพียงพอกับจำนวนคนที่จะมา
เอ่ออันนี้ก็เราก็คือคือเขาแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะทราบข้อมูลนะคะ
ครับ
ว่าของเขาขายได้จำนวนเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะคำนวณของแต่ละกลุ่มจะไม่เหมือนกันนะคะ
อืม ครับในฐานะที่เป็นประธานผู้ประกอบการเรามีการส่งเสริม
ค่ะ
ทุกกลุ่มให้ผลิตภัณฑ์ออกมาได้ดีหรือว่ามีการควบคุมยังไงบ้างไหมครับ
อ๋ออ่าเกี่ยวกับการควบคุมนี้เราจะมีหน่วยหน่วยราชการที่ที่ช่วยเหลือในการ
การผลิต ครับ
แนะนำการผลิตต่างๆอะค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีการรับรองอยู่แล้วอะค่ะ
ครับก็ถือว่าของที่ออกมา มีประสิทธิภาพดีอยู่แล้วแล้วก็มีจุดเด่น
มีประสิทธิค่ะมีการรับรองค่ะ
ครับ
คือคือคือสินค้าเนี่ยมันเป็นที่ผ่านการคัดเลือกมามันเป็นเกณฑ์ของสำนักพัฒนา ชุมชนของกรุงเทพมหานคร
ครับ
จะมีการคัดเลือกระดับ เขตระดับกลุ่มแล้วก็มีการประกวด สี่ดาวห้าดาวนะแล้วก็
อืม
สมมุติว่าถ้าจัดงานที่ไหนนะครับหรือจะไปจัดงานที่ Impact เมืองทองธานีหรือกลุ่มเนี้ย จะเป็นผู้ที่จะดำเนินการการคัดเลือกอะไรต่างๆแล้วก็มีเกณฑ์ของการคัดเลือกของการมาค้าขาย
ครับ
นะครับคือต้องผ่านตรงนี้ก่อนจะได้สินค้าที่มีคุณภาพอะไรเงี้ย
ครับมันมีการเก็บสถิติไหมครับคุณมาริกาแต่ละแต่ละงานแต่ละครั้งที่จัดมากลุ่มเขตไหนที่สินค้าขายได้ดีที่สุด
อ๋อค่ะทุ่งครุค่ะค่ะค่ะที่ที่ที่ผลิตภัณฑ์ที่นี่ค่ะ
ทุ่งครุ คือพระพุทธรูป อ๋อ
ค่ะสูงสุดค่ะ
สูงที่สุด
ค่ะ
และอย่างอื่นก็เขตไหนเป็นเขตรอง
อย่างอื่นก็รองลงมารองลงมาก็จะมีเขตบางขุนเทียนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทุ่งครุจะทำในเรื่องของพระพุทธรูปบางขุนเทียนก็จะเป็นตุ๊กตา
ค่ะ
หุ่น
หุ่นไทยหุ่นไทยค่ะหุ่นไทยค่ะ
หุ่นไทย ครับเป็นหุ่นหุ่นลักษณะของหุ่น
เป็นหุ่นกระบอกค่ะ
อ๋อหุ่นกระบอก
ค่ะค่ะ
ก็เป็นสินค้าที่ มียอดการซื้ออันดับที่สอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นของดีทั้งหมดเลยนะครับทั้งเจ็ดกลุ่มเขตนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวประวัติความเป็นมานะครับการริเริ่มโครงการมหกรรมของดีกลุ่มกรุงธนใต้ครั้งที่สิบจัดขึ้นมาทั้งหมดเก้าครั้งแล้วนะครับผลตอบรับดีมากเลยทีเดียวแล้วก็แต่ละกลุ่มเขตเจ็ดสำนักงานเขตมีของดีๆมากมายอย่างเช่นที่มาวางโชว์ให้เราเห็นในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อในเรื่องราวนี้ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามาเจาะประเด็นกันต่อครับ